นายทวีพัฒน์เหล่าบรรเทาสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงสุกัญญาลีทองดี คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นายณัฐวุฒิประทีปวนิชที่ปรึกษาสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกอดจำกัด ได้เยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงโคนมของเกษตรกรรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นสมาชิกของสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกอดจำกัด ในพื้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามประกอบด้วย ฟาร์มโคนมจโนรัตน์ฟาร์ม ฟาร์มโคนมสมาชิกเยาวชนรุ่นใหม่ ที่ได้รับรางวัลชมเชยจากกรมปศุสัตว์ปี 2564 ในงานโคนมแห่งชาติ และฟาร์มโคนมฟาร์มรัก ที่ได้ปรับตัวใช้องค์ความรู้เทคโนโลยีวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น และนวัตกรรมต่างๆ มาปรับใช้ภายในฟาร์ม เพื่อเป็นการลดต้นทุนและพัฒนาคุณภาพน้ำนมโคโดยนายทวีพัฒน์เหล่าบรรเทาสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามได้กล่าวแสดงความชื่นชมเกษตรกรรุ่นใหม่ในการพัฒนายกระดับการทำฟาร์มโคนมเพื่อลดต้นทุนพัฒนาคุณภาพผลผลิตเพื่อสอดคล้องกับการแข่งขันเกี่ยวกับธุรกิจนมโคเพื่อให้สามารถขับเคลื่อนการประกอบอาชีพด้านการเลี้ยงโคนมได้อย่างเข้มแข็งซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาการประกอบอาชีพการเลี้ยงโคนมในจังหวัดมหาสารคามโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเห็นคนรุ่นใหม่ได้มาประกอบอาชีพด้านการเกษตรด้านปศุสัตว์สานต่ออาชีพของครอบครัวและนำองค์ความรู้ใหม่มาพัฒนาการประกอบอาชีพอันจะนำไปสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ
ก็ต้องขอชื่นชมความใส่ใจและก็ความกล้าในการที่ตัดสินใจในการเลี้ยงโคนมของสมาชิกสหกรณ์ที่วันนี้เราไปดูที่ฟาร์มนะครับซึ่งเป็นการ บริหารจัดการฟาร์มระบบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการรีดนมนะครับแล้วก็การจัดเก็บแล้วก็ระบบการใช้ระบบเขาเรียกเครื่องจักรขนาดเล็กเข้ามาจัดการฟาร์มนะครับซึ่ง น้องทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่อายุประมาณ30กว่าปีนะฮะดังนั้นก็มีการเขาเรียกว่ามีการประดิษฐ์คอกประดิษฐ์สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการรีดนมการจัดการฟาร์มโคนมด้วยประสบการณ์ของตัวเองให้ปรับมาเขาเรียกว่าปรับใช้กับความลงตัวของฟาร์มตัวเองนะครับก็จะเป็นตัวอย่างให้ฟาร์มอื่นๆเพราะว่าสองคนนี้เขาจะเป็นคนที่กล้าที่จะ ลองผิดลองถูกก่อนหลังจากถ้าพอได้ ข้อมูลหรือได้องค์ความรู้ที่ดีแล้วเนี่ยก็จะขยายให้แก่พี่น้องเกษตรกรซึ่งในอนาคตเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงโคนมให้เข้าสู่ระบบสมัยใหม่ระบบการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีขึ้นเนื่องจากว่าแรงงานเราน้อยลงถูกไหมครับเราก็ต้องใช้เครื่องจักรใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดการนะครับ